พี่มายา
มันคงกำลังจะแลกตัวกัน
ต้องรอมาย่ามาที่โกเมศก่อน แล้วเราก็เข้าชาร์จ เดี๋ยวปานันจะพามาย่าไปที่รถ
ท่าทางคงจะไม่ง่ายแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันกับหลวงจะไปทางนู้น
ฉันด้วย
ไป
ทำไมโอนมาแค่50 ล้านวะ
ก็ได้มาสภาพบ้าๆไม่เต็มบาทแบบเนี้ย มันก็ต้องลดราคากันหน่อยสิ
แบบนี้ไม่หน่อยแล้วมั้ง
มึงนี่เหมือนเดิมเลยนะเจ้าเล่ห์ละโมบไม่มีสัจจะ
แต่มาคิดดูอีกที ถ้านางมาย่ามันพูดไม่ได้นะ ทุกอย่างมันก็จบ
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ
แต่ยังไม่เข้าใจกัน ว่าฉันจะทำยังไงกับมัน
จะไปไหน
ทำไมมันยิงยากจังวะ ออกไปลุยเลยไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าห้าวแลกไปไม่คุ้ม
โกเบง แกมาร่วมมือกับฉันดีกว่า ถ้าแกจับนางมาย่าได้ ฉันจะแบ่งบลูฮาวายให้
ไปหลอกเด็กเถอะไป
ไปถอยก่อน
ฆ่าให้หมด
พี่มายา พี่มายา พี่มายา
คนจะดีจะเลวก็ไม่รู้ เพียงภายนอกแค่ดู ก็ไม่รู้ถึงข้างใน ใจคนเรานั้นมันต่างกัน ไม่มีใครรับประกันว่าจะมาดีหรือมาร้าย อย่า ไว้วางใจ คิดว่าใครจะมาหวังดี เก่ง สักเท่าไหร
แยกย้ายกันตามหาให้เจอ
จะตายเพราะคนใกล้ชิด
ไป
BUGABOO อินเตอร์